สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำให้จองนะครับเป็นเหรียญพญาครุฑหมื่นยันต์พันพระคาถามหาเวท รุ่นรวยมหาศาลนะครับของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับผม ลุ้นละ300 บาทนะครับพอดีปิดจองไปแล้วยอดร้านก็หมดแล้วครับแล้วก็ นี่เป็นยอดที่ลูกค้าจองฝากปล่อยนะครับรายการลุ้นก็คือหมายความว่าอาจจะได้เนื้อใดเนื้อหนึ่งตามรูปนี้นะฮะจะเป็นเงินลงยา นะครับเป็นทองฝาบาทนะครับเนี่ยเป็นพวกเงินลงยาก็มีนะครับ สวยนะครับเหรียญนี้ นะครับเป็นเหรียญพญาครุฑ นะครับ หมื่นยันนะครับ พญาครุฑมหายันนะครับรวยมหาศาล นะครับรุ่นนี้ นะครับสวยงามนี่เป็นทองแดงนะครับทองแดงลมดำนะครับ แรงมากนะครับผมยอดร้านยังหมดเลยนะครับเหลือแต่ ยอดที่ลูกค้าจองฝากปล่อยนะครับ ลุ้นละ300นะครับ โอนเงินจองเสร็จแล้วก็รอนะครับกุมภาพันธ์มกราก็กุมภาพันธ์2565ปีหน้านะครับรับพระ นะครับสวยงดงามนี่คือเหรียญจริงที่ออกมาแล้วนะครับฉะนั้นเวลาที่ปั๊มก็ไม่นานนะฮะเพราะว่า เหรียญจริงออกมาแล้วคนนี้เขาคงจะเผื่อเวลาไว้นะครับน่าจะเสกประมาณสักมกรา นะครับนี่เป็นเหรียญสามกษัตริย์นะครับ เป็นลุ้นหมายความว่าร้านก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะฉีกเข้ามา เวลาฉีกออกมานะครับอาจจะเป็นเนื้อใดเนื้อหนึ่งในนี้ลูกค้าอาจจะได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งในนี้นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการเป็นเนื้อเฉพาะเอาเหรียญนั้นเนื้อนั้นเนื้อนี้ต้องรอเช่าตอนพระออกแล้ว นะครับซึ่งพอเราไปเช่าทำให้ออกแล้วเนี่ยบางทีอาจจะราคาเพิ่มมาอีกนะครับอย่างรุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ย ราคาก็ดีดไปตั้งแต่ นะครับตอนจองและราคาขึ้นตั้งแต่ตอนจองนะครับแต่ร้านตอนที่ยังมียอดอยู่เราก็ยังไม่ได้ ขายราคาสูงกว่าราคาจองนะครับเพราะว่า ไม่มีใครลูกค้ามาฝากปล่อยแต่นี่พอดีลูกค้า เอายอดมาฝากปล่อยแล้วก็ก็ปล่อยตามที่ลูกค้าต้องการนะครับลูกค้าจองที่ต้องการปล่อย นะครับเราก็ตามนั้นนะครับ เหรียญพญาครุฑนะครับ ก็ สำหรับคนที่บูชาพญาครุฑเหรียญนี้ดีนะครับผมก็เป็นเรื่องของเงินทองทรัพย์สินเงินทองมากมายที่จะไหลเข้ามานะครับแล้วก็หลวงพ่อพัฒน์ท่านก็เป็นพระเกจินะครับที่โด่งดัง นะครับในวัตถุมงคลนะครับป้องกันภัยให้โชคลาภนะครับประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับเหรียญนี้ก็สวยนะครับ น่าไปเลี่ยมใช้นะครับเวลาพระออกแล้วเนี่ยน่าไปเลี่ยมใช้นะครับเป็นเหรียญหมื่นยันมหายัน นะครับนี่เป็นเหรียญแรกนะครับออกแบบสวยสดงดงาม นะครับ ถ้าสนใจยังไงติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 นะครับอาจจะทักเข้ามาในกระทู้นี้ก็ได้นะครับใน LINE ในเฟซ ใน YouTube นะครับ ขอเลขบัญชีผมก็จะให้เลขบัญชีแล้วก็ นะครับ แล้วก็โอนเงินกันมาก็ตามนั้นนะครับเลขบัญชีของ นะครับนายอวยพรสมสนิทสุขนะครับผมนะครับขอบคุณครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับนี่เป็นเลขบัญชีของร้านนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ